สวัสดีครับ ผมนายธีรกรเทือกตักนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ วิทยาเขตตรังนะครับ ในโครงการฟื้นฟูและเผยแพร่กีฬาไทยซัดต้มนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับคุณลุงนะครับคุณลุง
สวัสดี
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงลันกับ
ชื่อลุงลั่นนะครับผม
นามสกุลสยามพันธ์
ลุงลั่นครับประวัติความเป็นมากับข้องการซัดต้มมันมาตั้งแต่โบราณอะไรอย่างไงครับ
มัน เริ่มจากนู้นจากในวัดเหมือนกันจากปลาเริ่มกับนึ่งปลาออกซะ
กับการจักปลาบ้านเรานะ
มัน
ครับ
จากปลาที่เขามีแต่งกันในวัดลูกต้มมันแต่แรงก็แต่งกับเนี่ยต่างโดดนะ
ครับ แต่งต้มใช่ไหมครับอ๋อครับ
กับแต่งต้มแต่งลูกต้ม
ก็
ซึ่งก็หลากปลาก็แต่แรกคนง่ายๆเฟนมาเด็กหลากแต่แรก
ครับ ครับไม่มีเด็กนะแต่ก่อน
มาคนง่ายเฟน การหลากปลาก็มันจะเจียกอินมันนี่ก็
ครับ
ขึ้นไปเนื้อไปว่ายแต่เป็นว่าย
อ๋อเป็นไหว้นะครับตั้งแต่เด็กครับ
มันว่ายหลาก ซึ่งก็หลากไปสักพักก็ยึด
ครับ
กับสัตว์ต้มกันลาดิ
คือจัดต้มกันก่อน
สัตว์ต้มมันโตกร่ามโกเอาหลากโตหลาก
ครับอ๋อ
ก็แต่แรกก็มัน ไม่เป็นเวทีไร
ครับ
ยืนกันบนด้นมันเนี่ย
ไม่มีเวทีนะ
เปิ้นธรรมดามันบนด้น
ครับ
หลากกันซึ่งก็ เสร็จเลยก็รัด กันเลยสัก
รัดกันบนเดินนะ
มอง
ครับ
เสร็จเลยก็เอา ตรงโกเสร็จก็หลากปลาโตลาดิ
เป็นครูใช่ไหมครับ
มันเป็นโก
อ๋อครับผม
เอิ้นลาที่สัตว์ลาไปนั่นหลาก
ครับ
ก็โรยเป็นพ่วง
ครับเป็นพ่วง
โรยเป็นพ่วงใส่เป็นในเรือปลาเลย
เป็นกลมๆเป็นโลกใช่ไหมครับ
กลมๆเป็นโลกลมๆกันโรยนี่เอาถังเหียกันเนี่ย
ครับ
โรย20พวง20 20
คือจัดที่ละโลกใช่ไหมครับแต่ก่อน
ตีโลกรัดตีโลก
ครับ
ถึงรับมันรับน้อยที่รับ ตารับ
คือคนหนึ่งกล้ามน้อยมันนะครับ
ตื้อตารับเปื่อนรัดนะ
อ๋อคือ
ถึงก็
รอรับมันนั่นนะ
รอรับ
อ๋อ
เนี่ยให้ตุกนิ้วไรแบบเนี้ยถึง
คือมันเร่งใช่ไหมครับ
เราคุม แรง
ครับ
ลารับมันตาตุกแบบมันต้องยกตีนขึ้นกันยกตีนรับตุกกวาดตีนเพื่อคนที่
อ๋อไอ้ตัวกว่าตีนใช่ไหม
มัน
ครับ
ทั้งมือทั้งได้รับนี่นะ
คือการเจ็บใช่ไหมครับวันนี้
มันถ้ารับปลาดกระตุกเจ็บมัน
อืมครับ
เลือดออกได้แบบนี้
ครับคุณลุงอุปกรณ์การเล่นมีอะไรบ้างครับในการซัดต้มนี่
นี่มันจ่าย
อันนี้คือลูกต้มใช่ไหมครับ
หลบต้ม มันมีร่องนาดมันนี่ก็เหยียก ต้มหัวมัดไอ้นัวดมเจ้าก็เหยียกแบบดาเนี่ยไม้นี่
หน่วย หน่วยใหญ่ว่าใช่ไหมครับอันนู้น
ไม้ตาเต่าเนี่ย
อ๋อ
แล้วแต่เต้นแต่เต้นนี่ย่อยมันก็หลบย่อยกัน
เต้นหนกใช่ไหมครับ
มันเนี่ย เส้นน้อย จี้ก็เหยียดมันก็หลบเหยียด
อันนั้นไหนมีอะไรบ้างครับอันไหนนี่
ในมีก็นี่ ตาย
ได้ใช่ไหมครับ
แต่แรกก็ ตากกาวทุกเนี่ยตากแดง
อ๋อ ครับ
ตึงกับมากลากับทรายดี
คือแต่เล็กเป็นข้าวจุก
มันตึงกับกลากับทรายตึงกับ ตาปอหลงใจหลักลาเหมือนกันก็เจไปขึ้นคือนั้นเจน้ำไปขึ้น
คือเจน้ำไว้ อ๋อครับคือให้มันโป่งมันนั่นนะ
ตึงเปรี้ยเลยมันก็มันนะ มัน
อ๋อ
ก้าวแต่แห้งนั้นมันพอง
อ๋อครับผม
ตึงต่ำไม่ตึงตีแตกเลยนี่เสียงนี่
อันนี้ใช่ไหมครับ
ต่างโดดต่างโดดเป็นต่างโดดเปรี้ย
ต่างโน้ตนะต่างต่างโน้ตใช่ไหม
จึงหลัดรัดมันแตกจ้าจ้า
อืม
โตกรัวเลยแต่ไม่
แต่นี่จะไม่ใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้ทำไมก็จ่ายนี่ตัววัน
อืมก็
ไอ้นู้นก็รัดตีเดียวก็ปนไปเลยไม่เก็บ
คือแตกเลย
มันแตกเลย
อ๋อโอเคครับ อ่ะครับการแต่งกายก็วิธีการเล่นนะครับคุณลุงมันเป็นยังไงครับ
ก็นี่มันก็หลาดจากปลาก็ แบบว่าแต่งนุ่งกางเกงก็สั้นมากแต่แรก
การดันกับการดันนะคนแต่เด็กนะครับ
คนแต่แรกก็มัน ถึง ก็เนี่ยมีปลาก็มากาด้วย
การอ้วกับคนแต่เด็ก
ถึงก็รัดกันเลย มัน
ได้เรืออะไรครับอะไรมัน
ก็เรือธรรมดาแบบนี้
ปกตินะธรรมดา
มัน ไม่เรือไรแต่แรก
อ๋อคือ
ก็ไรไปปนันกระรัดอยู่ปนันนี่มากว่ามา ไม่เปลี่ยนเรือไรแบบนั้น
เล่นร่องก้นใช่ไหมครับจัดร่องก้น
ต้องคน
คือที่เรือเหมือนกันนะไหมเออ
มาอายไม่เหมือนแต่แรกมันแต่แรกก็ไม่แต่งตัวไม่นี่ปลานู้ปลาไร
ไม่เหมือนกันต้องแยกใช่ไหมครับ อ๋อ คือ
ไม่กว่าเคยเรื่อยเรื่อยก็
จัดเลย
รัดกันมาก้าวจับกูก็ดึงกันรัดกันเลยแบบ
จัดบนรถเลยใช่ไหมครับ
มันล้นเลย
ครับนี่ก็คือวิธีการตำลูกต้มนะครับผม โอเค อันนี้ใบอะไรครับ
ต่างโดดต่างโดด
ต่างโน้ตนะครับบ้านเราต่างโน้ต ต้นตาล
ต้นตาลมัน
ต้นตาลบ้านเรา อันนี้จิกใบก่อนแล้วนะ
ที่ก็ ให้มันเต่า
อันนี้โป๊กใช่ไหมครับเรียกว่าการซ่าน
ซ่าน
ซ่านนะครับ ซ่านเป็นโล
อืม
อันนี้ขึ้นโครงก่อนใช่ไหม
ก็
ขึ้นโครงมันก่อน ไม่ง่ายครับ
ทำหายแต่ว่ามัน เล่ไปยาก
ถูกต้อง
เนี่ยจะได้
เป็นเส้นแรกใช่ไหมครับซึ่งไส้ข้างในเปลือกครับ
จำดี ให้ปัก อันนั้นจำดีได้
การไส้คือนี่ไส้ลงไปเลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
นี่ขึ้นมาไหม
ได้
โอเคครับ นี่คือเส้นเลียใช่ไหมครับ
แต่หน้าที่ยังเอานั่งได้ก็
อ๋อ
ตัดอันเอา เจ็ดเอ็ด
โอเคนะครับนี่คือลูกต้มนะครับผมที่ทำเมื่อกี้นะครับผม ของคุณลุงเลยโอเค ครับ นะครับก็มารู้ถึงกติกาการเล่นนะครับมันเป็นยังไงครับผมกติกา
กติกานะครับจะเป็นสองฝั่งก็คือมีมุมแดงมุมน้ำเงินนะครับ
ครับ
แต่จะมีกรรมการให้สัญญาณหนึ่งคน
ครับกรรมการ
กรรมการให้สัญญาณก็คือจะ
กลางใช่ไหม
ครับจะนับลูกที่ตัดไปตัดมานะครับไอ้ตาวกันทั้งสองฝั่ง
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีกรรมการให้คะแนนอีกสองฐานนะครับก็คือ
ครับ
จะเป็นหน้าที่ให้คะแนนฝ่ายแดงกับให้คะแนนฝ่ายน้ำเงิน
ครับคือต้องฟัง
นะครับคือว่า จะกรรมการจะดูว่าจะตกส่วนไหนมั่งถึงจะให้คะแนนตามสัดส่วนของ
ครับ ครับผม
ลูกตอมที่ตกตัว
ครับโอเคครับผม นะครับในนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คณะวิทยากรนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านนะครับคือการซัดต้มนะครับผม ก็ หวังว่านะครับการเล่นนี้จะอยู่คู่กับคนไทยไปตลอดครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ